ตารางคะแนน สาวไทย วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 หลังผ่าน 2 เกม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2025 เปิดฉากอย่างเป็นทางการ โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย เจ้าภาพที่เป็นทีมวางในกลุ่ม A ถูกจับสลากให้อยู่ร่วมกับทีมแกร่งอย่างเนเธอร์แลนด์ สวีเดนและอียิปต์3ชาติยักษ์ใหญ่วงการลูกยาง ซึ่งหลังจบการแข่งขันเกม 2 ทีมสาวไทยที่เก็บชัยเหนือสวีเดน 3-0 เซตทำให้เก็บ 6 คะแนนเต็มรั้งตำแหน่งจ่าฝูงกลุ่มพร้อมกอดคอเนเธอร์แลนด์ที่ก็ชนะ 2 นัดผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยกันทั้งคู่อย่างไรก็ตามนัดสุดท้ายที่จะพบกันเองจะมีเดิมพันอันดับ 1 ของกลุ่มแทน ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 กลุ่ม A อันดับ 1 ไทยชนะ 2 แพ้ 0 นัด 6 คะแนน อันดับ 2 เนเธอร์แลนด์ชนะ 2 แพ้ 0 นัด 5 คะแนน อันดับ 3 สวีเดนชนะ 0 แพ้ 2 นัด 1 คะแนน อันดับ 4 อียิปต์ชนะ 0 แพ้ 2 นัด 0 คะแนน สำหรับ volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 จะคัดเอาอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ 3-4 จะตกรอบ เก็บชัย 2 เกมรวด สาวไทย ฟอร์มรุกว่ำสวีเดนศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2025